ดวงเมืองรัฐบาลฝ่ายค้านประหลาดชวนอึ้ง
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
แม่หมอสมัครเล่นตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดยฟองสนานจามรจันทร์ การเมืองรัฐบาลฝ่ายค้านประหลาดชวนอึ้ง ดูเกณฑ์โหรก็มักจะมีอะไรตกตกหล่นหล่น อย่างตอนที่แล้วที่ทำนายการเมืองหลังเลือกตั้งก็ไม่ครบ เพราะตกเกณฑ์สำคัญไปอย่างไม่น่าจะเป็น คืออาการเมืองที่มีแนวโน้มการเลือกตั้งรัฐบาลผสมฝ่ายค้านร่วมแบบแปลกประหลาดสุดขั้วชวนอึ้ง ก่อนอื่นขอย้อนกลับไปที่คำทำนายถึงการเมืองหลังการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำนายไว้ตั้งแต่ตอนที่แล้วคือ หลังเลือกตั้งการเมืองคงวุ่นวาย ขายกระจาดขัดแย้งประลองกำลัง ประลองยุทธกันไปเรื่อยๆ ต้องอาศัยประชาชนที่มีสติหรือพระจันทร์สองที่กำลังสีจรช่วยปะทะปะทังไปก่อน จนกว่าการเมืองจะเริ่มคลี่คลายช็อตแรกคือ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลี่คลายช็อตที่สองเริ่มวันเกิดเมืองที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป และยังยืนยันเหมือนเดิมไม่ว่าการเมืองจะวุ่นวายแค่ไหนแต่ใครเป็นรัฐบาลก็จะโชคดีไม่แบกภาระหนักเหมือนช่วงโควิด สิบเก้า โดยกลุ่มรัฐบาลเก่ากลับไปสู้หรือรวมกันและมีโอกาสได้สิ่งที่ต้องการ แต่อาจจะได้มิตรใหม่เพิ่มขึ้นขณะที่ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายค้านก็จะดีกว่าที่ผ่านมาที่ก่อนหน้านี้ ส่วนการตั้งรัฐบาลในที่สุดก็ได้นายกรัฐมนตรีนั้นคาดจะเป็นประมาณวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีนี้มาว่าเรื่องที่อยากเพิ่มเติมคือ เรื่องแปลกประหลาดที่จะเกิดในการเมืองที่ผู้เขียนโพสต์เฟซบุ๊กไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยเพิ่งนึกเกณฑ์โหรออก เราคงจะได้เห็นรัฐบาลผสมแปลกๆชวนอัศจรรย์ใจและความแปลกนี้คงมีไปถึงฝ่ายค้านร่วมด้วย โดยขออธิบายปรากฏการณ์ทางโหรเพื่อเป็นฐานให้พิจารณาคือ หนึ่ง มฤตยูจร ศูนย์ หนึ่ง ในดาวบาปเพราะเป็นเจ้าของภัยอาเพศ หรือเกิดขึ้นเองแบบไม่นึกฝัน และอาการแปลกประหลาดสุดขั้วหรือเหตุร้ายรุนแรงที่สะสมพลังของการปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงใหญ่แล้วกวาดล้างสิ่งเก่า สถาปนาสิ่งใหม่หรือการพลัดพรากผลัดเปลี่ยนหรือการปฏิวัติที่ไม่คาดฝัน และกิจกรรมมหาชนอีกมากมาย กำลังเดินอยู่ในราศีพฤษภ และจะเดินอยู่ที่นี่ไปถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยเจ็ดสิบสอง สอง ที่ราศีพฤษภนี้เป็นภพที่สองกระดุมพระการทำมาหาได้และเศรษฐกิจของเมืองที่มีพระศุกร์หกเป็นเจ้าของบ้านเดิมครองอาณาจักรอยู่เกษตราธิบดี สาม พระศุกร์หกนี้ยังถือเป็นเจ้าของบ้านเดิมเกษตราธิบดีราศีตุลอีกหนึ่งราศีด้วย ซึ่งที่ราศีตุลนี้เป็นดินแดนภพที่เจ็ดปัตตานิซึ่งหนึ่งในความหมายคือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเมืองรัตนโกสินทร์หากเป็นรัฐบาลก็พรรคร่วมรัฐบาลของเมืองหากเป็นฝ่ายค้านคือพรรคร่วมฝ่ายค้านของเมือง สี่ เมื่อขณะนี้มฤตยูจรกำลังเดินอยู่ในราศีพฤษภจึงส่งกระแสแฝงความแปลกประหลาดสุดขั้วมาที่ราศีตุลประมาณร้อยละสามสิบห้าถึงอย่างไรก็คาดว่าจะส่งผลให้เมืองได้พรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคร่วมฝ่ายค้านเปิดดวงว่าที่นายกพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้ระวังคู่แข่งที่แข็งแรงเปิดดวงจีนตามตำราอาจารย์มาศเคหธรรมสินแสฮวงจุ้ยระดับโลกตามวิชาดวงจีนทำนายดวงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกคนใหม่เป็นคนธาตุทองหยินนั่งไฟมะเสงเหมือนอัญมณีที่มีไฟส่องสว่างประกายแวววับ จึงมีรูปร่างหน้าตาดีเป็นพิเศษมีเสน่ห์บุคลิกน่าจดจำหรูหราและมีรสนิยมดี มะเสงเป็นดาวขุนนางจึงเป็นดวงมีอำนาจคนที่มีคุณธรรมเกลียดความชั่วร้ายมีไหวพริบสติปัญญาดีพูดจาฉะฉานรักษาภาพลักษณ์แข็งนอกอ่อนในไม่ดื้อหัวชนฝาหากมีเหตุผลที่ยอมรับได้ทำงานเป็นทีมได้มอบหมายงานเก่งมีความสามารถในการคาดคะเนผลที่จะตามมา ศึกษาและวางแผนอย่างละเอียดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างรัดกุม ในดวงมีธาตุทองเยอะมากถึงสี่ตัวแต่เป็นดาวคู่แข่งถึงสามตัวทำให้มีบุคลิกเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงรักพวกพ้องชอบต่อสู้เอาชนะไม่ยอมแพ้แก่ความอยุติธรรมถึงแม้จะไม่ทราบยามที่เกิดก็สามารถระบุได้ว่าเป็นดวงดิถีทองแข็งแรงมีกำลังมากซึ่งจะมีธาตุให้คุณจะเป็นธาตุไม้และน้ำที่หลักปีเกิดจะใช้ดูเรื่องภูมิหลังวัยเด็กและเรื่องทางไกลมีธาตุทองหยางสองตัวที่เป็นดาวคู่แข่งทองหยินกับทองหยางถือว่าเป็นคู่แข่งกัน โดยทองหยินหมายถึงทองและโลหะมีค่า หรืออัญมณี ส่วนธาตุทองหยางคือเหล็กโลหะใช้งานเป็นเครื่องมือและอาวุธ จึงมีบุคลิกคือรวดเร็วแข็งแกร่ง ชัดเจน หนักแน่นเด็ดขาด ในวัยเด็กจึงเป็นคนหัวแข็ง ชอบต่อสู้เอาชนะ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ใช้ความรุนแรง และต้องแยกจากครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศ ซึ่งคุณพิธาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเด็กเกเรจนครอบครัวต้องส่งไปอยู่ต่างประเทศ ปัจจุบันถนนชีวิต สิบ ปีของพิธาเดินธาตุดิน แสดงถึงภาระความกดดัน งานหนัก ปัญหาเอกสารสัญญาขัดแย้งกับผู้มีอำนาจ มาพร้อมชวดธาตุน้ำ คือคำพูดดี การแสดงออกดี มีความก้าวหน้า เข้ามาภาคีพิเศษกับวอกในดวงและเดือนที่เลือกตั้งเป็นมะโรง ก่อเกิดเป็นซุปเปอร์น้ำ ซึ่งเป็นธาตุที่ให้คุณกับดวงอย่างยิ่งยวด จึงจะได้รับการสนับสนุนจากมหาชน ชนะการเลือกตั้งเหนือความคาดหมาย ปีนี้พลังงานมาพร้อมกันทั้งน้ำและเถาะธาตุไม้ จึงเป็นปีแห่งความสำเร็จก้าวหน้า ได้รับการช่วยเหลือคำพูดเดินทางและการแสดงออกดี ผลิดอกออกผล สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ เดือนที่เลือกตั้งก็ส่งเสริมดวง ไฟหยางที่หมายถึงได้อำนาจ เข้ามาภาคีกับเจ้าตัวทองหยิน ส่องสว่าง เปล่งประกาย ได้สถานภาพ มีความก้าวหน้าทางการงาน มีคนส่งเสริมสนับสนุนเข้ามา และมีไรภาคีน้ำ จากเดือนมะโรงเข้าภาคีกับไวยจร หลักดวงที่ฐานการงาน และผู้ใหญ่เดินทางไกลดี จึงได้รับการตอบรับจากแคมเปญคาราวาน ห้า สายที่ผ่านมาเป็นอย่างดี อีกทั้งวันเลือกตั้งก็เป็นธาตุน้ำมาพร้อมวอก ถึงแม้จะมีการแข่งขันแข่งแย่งกัน แต่ก็สามารถนำพาความสำเร็จเข้ามาได้ในที่สุด แต่ในอนาคตอันใกล้นี้ เดือนจรกำลังจะเข้าสู่ดินหยิน นั่งมะแม อันหมายถึงความอึดอัดที่กดดัน ปัญหาเอกสารสัญญาผิดพลาด ความวุ่นวายกับผู้มีอำนาจ ความมั่นใจผิดๆ ตัดสินใจผิดพลาด ต่อเนื่องกับเดือนถัดไปเป็นทองหยางนั่งวอก ดาวคู่แข่งที่แข็งแรงสุดๆเข้ามา จะถูกรังแกแย่งชิง ทำร้ายให้เสียหาย งานนี้คงต้องเอาใจช่วยท่านว่าที่นายกคนใหม่กันเยอะๆซะแล้ว อาจารย์มาศเคหธรรมสิ้น ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ ทำนายดวงการเมืองปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ทักษิณจะได้กลับบ้านหรือไม่ มันมีคนมาขัดตาทัพอีกล็อต น่าจะเป็นคนมีสี มาขัดไว้ช่วงหนึ่งเพื่อยืดเวลาออกไป ด้วยคำว่าแทน ผู้นำอาจจะเป็นคนเดิมก็ได้ มันจะเป็นพีเรียดว่าคนหนึ่งถอยออกไป ทำให้มีช่องว่างเว้นไว้ช่วงหนึ่ง แล้วก็มีคนเข้ามาอยู่แทนช่วงหนึ่ง ทำให้ระยะเวลามันยาวขึ้น แล้วคนนั้นก็กลับมา ก็เพื่อยืดเวลาให้เห็นหีบช้าลง มีโอกาสเกิดรัฐประหารเหมือนกัน แต่ท่านยมใช้คำว่าหยุดเพื่อเว้นช่วง และทำทุกอย่างเหมือนถูกต้องในการขึ้นยึดครอง ฉะนั้นไม่แน่ใจว่าตรงกับรัฐประหารหรือเปล่า แต่เห็นคนที่ขึ้นมาก็ยังเป็นคนมีสี และก็นั่งเรียงเป็นตับ บางช่วงบางตอนที่ภิกษุณีปลายพรายกระซิบ ให้สัมภาษณ์ไว้กับข่าวช่องแปด ถึงประเด็นการเมืองเกี่ยวเนื่องกับการเลือกตั้ง หมอปลายเผยว่าตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก น่าจะเห็นแล้วว่าใครจับมือกับใคร จะมีทั้งผิดหวังและสาใจ จะเห็นการรวมกลุ่มกันแปลกๆเกิดขึ้น ความจริงปีหน้าช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม คือช่วงที่เตรียมตัวเลือกตั้งได้แล้ว แต่มันเห็นเรื่องของการรวมตัวบางอย่างที่ทำให้ทุกอย่างเลื่อนออกไป อาจจะถึงกลางปี และแม้จะกลางปีก็ยังไม่เห็นความหวังสักเท่าไหร่ ดังนั้นการเมืองช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาเป็นช่วงที่ต้องติดตามตลอด สถานการณ์จะรุนแรง น่าจะมีคนออกมากลุ่มใหญ่ มีแกนนำหน้าใหม่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ คนมีความสามารถตัวเลือกเยอะ และมีการเรียกร้องต่างชาติให้เข้ามาแก้ไข ทวงความยุติธรรม แต่คงไม่สำเร็จ จากนั้นช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงแห่งการรอคอยและทำใจ พนันอนาคตรอลุ้น เมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาคม จะเห็นชัดเจนเลยว่าความยุติธรรมหายาก หมอดูชื่อดังยังทำนายถึงอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตร บุตรสาวนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เป็นคนเก่งมาก น่ายกย่องชื่นชม แต่การเป็นนายกช่วง สองถึงสาม ปีนี้ยังมองไม่เห็น และถามว่าจะต้องไปอยู่กับคุณพ่อไหม ก็มีช่วงหนึ่งต้องพักรบ ก็ต้องไป แต่ไม่ได้อยู่ถาวร ส่วนโอกาสที่นายทักษิณชินวัตรจะกลับไทยยังไม่เห็นและไม่อยากให้กลับ เพราะห่วงเรื่องความปลอดภัย แต่มีดวงได้กลับประเทศไทย ท่านยมบอกว่าต้องเว้นไว้อีกสักพักใหญ่ๆ ให้ทุกอย่างสงบ จะมีความสุขกว่านี้ ช่วงเร็วๆนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้อง